เตรียมต้อนรับการกลับมาอีกครั้งของราชาลาตินร็อกระดับตำนานอย่าง santana เจ้าของเพลงฮิตอย่าง Smooth the Game of Love Black Magic Woman ซึ่งทุกการแสดงของเขานะคะสามารถทำให้ผู้ชมได้อิ่มเอมไปกับการ entertain อย่างเหนือชั้นของผู้ชายคนนี้ การันตีได้จากบัตรคอนเสิร์ตหมื่นกว่าใบจากคอนเสิร์ตทั้ง 5 ครั้ง ที่กรุงเทพถูกจำหน่ายหมดลงอย่างรวดเร็ว และครั้งนี้ก็เป็นอีกครั้งที่แฟนๆไม่ควรพลาดอย่างเด็ดขาดค่ะ
ครั้งนี้ครั้งที่ 6 ก็ คิดว่าหลายคนเนี่ยคงจะตั้งหน้าตั้งตารอดูครั้งที่ 6 เพราะว่ามันเป็นครั้งที่พิเศษมาก
ครับ
ถามว่า santana เนี่ยทำไมต้องไปดู
ครับ
จริงๆร้องเพลงของ santana เนี่ยมันอยู่ในเลือดของคนไทยมาโดยที่ไม่รู้ตัว เขามีความเป็นชาชาชานะเราเรียกว่าสามช่าเนี่ย
สามช่าเพลงของ santana มันอยู่กับคนทุกๆรุ่นนะฮะเพลงถ้าเป็น santana ในยุคก่อนๆก็จะอยู่ในกับรุ่นคุณพ่อคุณแม่เราอะไรอย่างเงี้ยฮะอยู่มาจนถึง อัลบั้มที่เขาออกที่มีเพลง Smooth มี
มีคนมา featuring เยอะแยะเลย
ใช่ Game of Love อะไรพวกนี้ santana ก็ยังคงอยู่กับวัยรุ่นในปัจจุบันได้ด้วยเพราะฉะนั้นเพลงของ santana ไม่มีวันตาย
โดยความพิเศษของคอนเสิร์ตในครั้งนี้นะคะ คงจะหนีไม่พ้นกับการขึ้นเวทีของตำนานเพลงเพื่อชีวิตในบ้านเรา อย่างวงคาราบาว ที่ได้รับเชิญให้ขึ้นแสดงในฐานะเจ้าบ้านค่ะ
วง santana ก็เป็น อิทธิพลที่ดลใจให้ผมมาเล่นดนตรี โดยเฉพาะเครื่องมือที่เรียกว่ากีตาร์ไฟฟ้าเนี่ย
จริงเขาก็เป็นเหมือนเป็นครูบาอาจารย์เราเพราะเราก็เรียนรู้เพลงจากเขามากพอสมควรนะครับ
ใครที่ยังไม่มีบัตรนี่ช้าไม่ได้แล้วนะคะ แววว่าบัตรเหลือน้อยเต็มทีแล้วด้วย รีบจับจองกันให้ไวแล้ววันที่ 29 กุมภาพันธ์นี้ เราไปสนุกด้วยกันค่ะ
9 กุมภาพันธ์นะครับ Impact Arena อย่าลืมอย่าพลาดนะครับ
Or else forget about it. Or else forget about it.